สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการหาอยู่หากินแบบอีสานนะครับ ออกมาดักหนูครับมื้อนี้ ได้เป็นกับดีด กับดีดใส่เป็นเหยื่อขี้ไต้นะครับ ขี้ไต้แล้วก็เอาดาวนี่หยอดจักหน่อย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดในยูทูบเลยมาลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ว่าสิคือบ่ ข้างๆ นี่เป็นป่าอ้อยนะครับ ย่างมาเห็นนั่น เป็นขวยหนูอยู่ข้างป่าอ้อย ก็เลยเอากับดักมาดักไว้นะครับ นี่มาเบิ่งครับ ก็คือว่า นี่ครับ มีฮอยกัด มีอันก้อนฉี่ มีฮอยกัดใหม่ๆ เลยนะครับ นี่ ก็เลยเอากับมาวางไว้นี่ นี่ครับ กับ มื้อนี้ใส่ได้แล้วสามกับ สิหาหม่องใส่ให้มันได้ห้ากับนะครับ ห้าจุด ไว้ถ้าลุ้นมื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวสิย่างไปใส่อีกจุดหนึ่งอยู่โซนทางพุ้นครับ แถวแถวตีนป่ายูคานะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ หมายที่สาม หมายที่สาม ใส่หน้าฮูเลยนะครับนี่ มีฮอยกัดเครือไม้ เนี่ย นี่ครับ ฮอยกัด แล้วเราก็ใส่ไว้ตรงนี้เลย วางไว้กับพื้นเลย แถวนี้มันแห้งนะครับ ช่วงหน้าแล้ง บ่มีแนวกิน มันก็สิถืกกลิ่น มันก็สิมาอยู่ดอกติ ใส่ทั้งเบิดห้าหมาย นี่หมายที่ห้า จุดที่ห้า จุดที่ห้านะครับ นี่ หมุนใส่นำป่านำดง นี่ครับ จุดที่ห้า อยู่หน้ารูคือกัน อันนี้เป็นตอไม้ น่าจะอยู่ในรูนี่แหละครับ ป่าหกๆ ต้องฮอยกัด นี่ฮอยเพิ่นเอาอ้อยเอาหยังมากัดครับ ห้าจุด เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันนะครับ ว่าสิหมานบ่ ใส่ทั้งเบิดห้าหมาย หมายหนึ่งหมายสองอยู่โน่น อยู่ตรงสานะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาถ่ายแต่ช่วงหมายสาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นนำกันนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เฮามาเบิ่งบ่วงดักหนู เบิ่งอันกับดักหนูนะครับ ว่าสิได้หนูบ่นะครับ ที่เฮาได้ดักไว้เมื่อวานนะครับ อยู่นี่เป็นหมายที่ 1 นะครับ จุดที่ 1 ใส่ไว้สองกับ ใส่ไว้หม่องใดล่ะเมื่อวาน กับแรกยังอยู่นะครับ บ่มีฮอย บ่ติด ไปเบิ่งกับที่สอง อันนี้ใส่ไว้นำขอบสระเลยนะครับ มีน้ำ กับที่สองก็อยู่ปกตินะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับสาม กับที่สามนะครับ จุดที่สามอยู่ไกลๆ นะครับ อยู่ข้างป่าอ้อยที่ผมใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวจั่งไปลุ้นกันนะครับ ไป จุดที่สามนะครับ มาฮอดแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับ ลุ้นจุดที่สามนำกัน จุดที่สามยังเหมือนเดิมนะครับ บ่ติด ก็บ่มีหนู หนูบ่ออกบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดที่สี่ห้าอยู่ทางพุ้นครับ สองหลังสุดท้ายครับ ได้บ่ได้กะอยู่กับสองหลังสุดท้าย หลังนี้ยังคือเก่านะครับ เอ้ย สิบ่ได้จักตัวเลยบ่ ใส่ละหลังนี่ จุดสุดท้ายยังเหมือนเดิมนะครับ ยังคือเก่านะครับ ห้าหลัง บ่ได้จักหลังนะครับ เช้านี้บ่ผ่านนะครับ บ่หมาน เดี๋ยวสิดักถิ่มไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ถ้าบ่หมานจั่งสิเก็บบ่วงนะครับ เก็บดักครับ สรุปแล้วบ่ผ่านนะครับ มื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับ